สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสรุปบทวิเคราะห์การคาดการณ์ผลประกอบการของ PTT หรือปตท.ในไตรมาสที่ 3 ปี 2565 รวมทั้งการคาดการณ์แนวโน้มของ PTT ในปีนี้ 2565 ครับ ลงทุนTime ได้อ่านบทวิเคราะห์ของหลักทรัพย์กสิกรไทยที่คาดว่ากำไรในไตรมาสที่ 3 ปี 2565 ของปตท.จะอยู่ที่ 10,000 ล้านบาท ลดลง 58% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน หรือ year on year และลดลง 74% จากไตรมาสก่อน Q on Q เกิดจาก 2 สาเหตุด้วยกันนะครับ คือ 1. ธุรกิจก๊าซของ PTT มีกำไรลดลง เนื่องจากต้นทุนก๊าซธรรมชาติมีการปรับตัวสูงขึ้น และสาเหตุที่ 2 บริษัทลูกของ PTT มีกำไรลดลง เนื่องจากส่วนต่างของกำไรลดลง การขาดทุนสต็อกน้ำมัน และการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน ทั้งนี้ถ้ามองไปถึงไตรมาสที่ 4 คาดว่าผลประกอบการของธุรกิจก๊าซธรรมชาติและบริษัทลูกโดยรวมจะปรับดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ส่วนแบ่งกำไรของบริษัทลูกในกลุ่มปิโตรเคมียังคงน้อยลงในไตรมาสที่ 4 นะครับ เนื่องจากมีการปิดซ่อมบำรุงโรงงานครั้งใหญ่ของโรงกลั่น PTTGC และ IRPC นั่นเอง โดยภาพรวมของปี 2565 หลักทรัพย์กสิกรไทยเชื่อว่ากำไรมีโอกาสลดลงมากกว่าเพิ่มขึ้น แต่ยังคงแนะนำให้ซื้อด้วยราคาเป้าหมาย 46 บาท เนื่องจากราคาหุ้นของปตท.ยังไม่แพง และเชื่อว่าแนวโน้มกำไรในปี 2565 ยังคงแข็งแกร่ง รวมทั้งมีการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างดี ในขณะเดียวกัน ราคาน้ำมันดิบมีแนวโน้มสูงขึ้น จากการลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC Plus ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็จะเป็นปัจจัยหนุนราคาหุ้นของปตท.ในระยะสั้นด้วยครับ สรุปข้อมูลที่มาจากโบรก2ราย หลักทรัพย์กสิกรไทย แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย 46 บาท สำหรับโนมุระพัฒนาสินในบทวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ แนะนำให้ซื้อมีราคาเป้าหมายที่ 57 บาท ทั้งสองโบรกมีการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร ซึ่งเราคงต้องมารอดูงบของปตท.ในไตรมาสที่ 3 ที่อีกไม่นานก็จะมีการประกาศออกมานะครับ ผมจะคอยอัปเดตข้อมูลสำคัญให้ Longtun Time ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไรนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ